ครับพี่ป้าน้าอาที่มาจากทางไกลก็ จะมาผูกแขนให้กับพ่อนาคก็เรียนเชิญนะครับ
วัน วัน วันมีแบงค์ร้อยป่ะ แบงค์ร้อย
แบงค์พันก็ได้ลูก ห้าร้อยก็ได้ พ่อนาคไม่ว่า ยี่สิบบาทก็ได้ผูกด้วยใจก็ได้นะครับเรื่องการผูกแขนให้นาค ยี่สิบบาทสามสุดแท้แต่กำลังศรัทธาของเรานะลูกนะไม่ได้จำกัด
อ่านี่
เดี๋ยวผมให้เมียผมโอนนะแม่
ที่ว่าจะผูก ครับเรียนเชิญครับพี่ป้านะอา
แม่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  ไปลงมาเอาใหม่ลองลองลองแป๊บนึงลองแป๊บนึง
แม่ขอลง ไม่ทันไม่ทันขอโทษ จับจับมือไว้ทำท่าผูเฉยโอเคครับมองมองมาเลย แม่แม่โผล่หน้ามาหน่อย
ถ้าทำให้ดีแล้วมันภาพจะออกมาสวยนะครับ
โอเค อยากให้แม่หอมแก้มอยู่
ครับเรียนเชิญครับแม่ครัวทุกคนนะครับแล้วก็
อยากให้หอมแก้มนาคแป๊บนึง
พี่ป้าน้าอามาจากทางอ่างทอง หรือกำแพงเพชรก็เรียนเชิญนะครับ มาอวยพรผูกแขนให้พ่อนาคของเราครับ
พ่อกอดก่อนนะครับพ่อกอดกอดหน่อย
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ดึงดึงลูกชายมากอดเลยครับนั่นแหละสวย
ครับท่านใดที่ จะรับประทานอาหารก็เรียนเชิญได้และทางแม่ครัวของเราก็จัดหาไว้เตรียมไว้เรียบร้อย
โอเค ครับ ครับ แม่บ้างแม่บ้าง
ที่จะบริการ
โอเค แม่หอมเลยหอมแก้มแม่สวย
ให้กับพี่น้องที่มาร่วมอุปสมบทนาคกันชัยสยาม
ครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับตอนนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยครับที่จะผูกแขนให้กับพ่อนาคของเราก็เรียนเชิญเลยนะครับ ผูกมากผูกน้อยไม่มีกระตังก็ไม่เป็นไรขอให้มาพี่น้องมาทุกคนเลยครับ เชิญเลยครับเชิญทุกท่านเลยครับ
มามามาครับ แม่หน้ามาหนึ่งสองสามครับ
ไม่ใช่ว่ากูไม่มีแบงค์ร้อยกูผูกไม่ได้ไม่เป็นไรแล้วครับผูกมาแบบไม่มีเงินก็มาได้ครับพี่ป้าน้าอา พอหน้าก็ชื่นใจนะครับ เชิญเลยครับทุกท่าน น้ำใจที่พ่อนาคเห็นมา ตรงนี้เราก็ดีใจนะครับ ห้าบาทสิบบาทเราก็ผูกได้ครับ เราไม่ต้องจะเป็นแบงค์ร้อยเป็นแบงค์พันอะไรก็ได้ครับขอขอให้มาผูกแขนกับพ่อนาคของเราเลยเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะได้เคลื่อน อุปกรณ์ของเครื่องไกร ไปทางที่วัดหนองหลวงของเรานะครับแล้วก็เวลานี้ ก็ เวลาสามโมงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้จัดเตรียม ผู้ผ้าไตรบาทสบงจีวรเครื่อง ของที่จะ บวช ไปไว้ที่สถานที่วัดนะครับเราจะไปกินเลี้ยงกัน ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาที่วัดหนองหลวง เวลา สิบแปดนะครับกินเลี้ยงที่วัดหนองหลวงนะครับ ตอนนี้เราก็ ใครหิวข้าวก็ทานก่อนได้นะครับเชิญนะครับทุกท่านเลยครับ
ก็สำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ผูกแขนนาคก็ ขอเรียนเชิญนะครับในช่วงนี้เรา กำลังผูกแขนนาคอยู่นะครับ หลบหรือสอง
จะไม่อยู่ เอาให้อยู่ใช่ไหม
ก็เดี๋ยววันนี้ครับหลังจากที่ พอเราร่วมกันผูกแขนนาคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาก็ไปร่วมรับประทานอาหารเย็นที่ วัดหนองหลวงนะครับวันนี้มีดนตรี ให้ชม ในช่วงบรรยากาศการเลี้ยงนะครับ
ไปบวชมาแล้วตั้งแปด แปดพรรษา แปดพรรษา แปดนะ แปดปีแน่นอน
เอาผล บุญมาฝากบวชตอนนี้ ดีมา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่ป้านะอาครับที่จะ ผูกแขนให้พ่อนาคก็ เรียนเชิญเลยครับถ้าไม่มีก็จะได้ยกเลิกให้พ่อนาคลุกไป ทำกิจบทสักครู่ครับเดี๋ยวก็จะได้แต่งตัวไปที่วัดหนองหลวงของเรานะครับถ้าไม่มีผมก็จะให้นาคลุกนะครับมีหรือเปล่าครับพี่น้อง พี่ป้านะอา ถ้าไม่มีผมก็จะให้พ่อนาคลุกนะครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนกิจบทให้เตรียมตัวที่จะไป ทางวัดหนองหลวงของเรานะครับ
เดี๋ยวนั่งคุกเข่า